กลางคืนมืดมนทนฝืน ฝืนโชคชะตานี่คือการใช้เสียงอะไรคะเสียงเดียวเสียงธรรมดาใช่ไหมคะเสียงธรรมดาใช่ไหมคะ
ธรรมดา เรียบ ใช่ใช่
คือมันก็มีเสียงสูงเสียงต่ำใช่ไหมคะ มีเสียงสูงเสียงต่ำมีประโยชน์อื่นอันใด ที่หัวใจ เรารักกันปานจะกลืน แต่กายต้องห่างดังอาทิตย์ไกลกลางคืนมืดมนทนฝืน ฝืนโชคชะตาเห็นไหมคะ มันก็มีเมโลดี้ของมัน แต่ว่า ใน เนื้อหาของเพลงนะคะเพลงนี้เป็นเพลงอะไรคะ เพลงรู้สึกเศร้าๆหน่อยใช่ไหมคะเศร้าๆหน่อย การใช้เสียงหนักเสียงเบาเพื่อให้ เพลงนะคะตะกี้เราร้องแล้วรู้สึกฟังแล้วธรรมดาไหมคะ
ธรรมดา
ธรรมดา ถ้าหากว่าเราร้อง นะคะ มีประโยชน์อื่นอันใด ที่หัวใจ เรารักกันปานจะกลืน แต่กายต้องห่างดังอาทิตย์ไกลกลางคืนมืดมนทนฝืน ฝืนโชคชะตา ได้แต่หลอกปลอบใจกัน ว่าสักวัน ความรักสมจินตนา จนสิ้นใจจาก ได้ครองรักเพียงอุราเกินเอื้อมมือขวา วิวาดูหมดทาง ต่างกันทุกฐานันดร ดังมีสิ่งขอนเช่นประตู กั้นขวาง ถึงเราสัญญา รักกันว่ามันจีรัง แต่ดูเหมือนดัง อยู่คนละฟากฟ้า คิดสลัดตัดใจไกล สุดฝืนใจ ด้วยรักแรกตรึงอุรา จำฝืนใจคม อยู่กับรักอย่างทรมาน รอวาสนา ชี้ชะตาจนกว่าจะตาย นะคะเป็นไงคะ ฟังแล้วเป็นไงคะ ฟังแล้วรู้สึกว่า มัน
ใช้อารมณ์
รู้สึกว่ามันมีความเศร้าไหมคะ
เศร้า
เศร้าไหมฟังแล้วเศร้าไหมคะเพราะเรารู้จักว่าเรา รู้จักหัดใช้เสียงหนักและเสียงเบา ตรงไหนที่เราจะใช้เสียงหนักและตรงไหนที่เราจะใช้เสียงเบา มีประโยชน์อื่นอันใด ประโยชน์คือหนักอันใดคือเบา เห็นไหมคะ ประโยชน์มันเป็นคำที่ ประโยชน์คือมันเป็นคำเน้นใช่ไหมคะ เป็นคำเน้นอันใดเป็นคำ เขาเรียกเป็นคำที่ เรา มันรู้สึกว่ามันเป็นคำที่ มันเศร้านะคะมันไม่มี มันไม่มีอะไร มันไม่มีคุณค่านะคะมันไม่มีคุณค่านะคะฉะนั้น เวลาเราจะใช้ เสียงที่จะให้ขับ กับเพลงนะคะเราต้องเข้าใจใน เนื้อหาสาระ นะคะ มีประโยชน์ใช่ไหมมีประโยชน์อื่นอันใด เห็นไหมคะเสียงมันจะเบา